ครับผมพี่น้องครับ กับคำมอส ลำเพลิน OFFICIAL ครับพี่น้องครับ อีแม่ เป็นจั่งใด กินข้าวไป
กินแล้ว
<laughs> โอ้ หลาน
เปิดประเด็นเลยแล้ว
เออ หลานสาวมาแต่อเมริกาว่าติ ไปเฮ็ดงานอยู่พุ้นโดนแล้วไป อ๋อ เป็นชาวต่างชาติบ่ ป๊าด คือวาสนาดีแท้
ตามตลอดเนี่ย
จั่งใดสิเห็นหน้านี่ เปิดหน้าให้เบิ่งจักหน่อยแหน่
วันที่ 4 ก็จะบินมาอีกค่ะ
วันที่ 4
จ้า จะมากุดกลางอะไรบ้านอะไร
เอาก็นี่แหละวันที่ 4 เนี่ย มื้ออื่นนี่แม่
ไม่ใช่ วันที่ 4 มีนาอยู่ดอนกู
บ่
มีนา
มีนา
จ้า
อันนี้มกราเนาะ
จ้า
กุมภา มีนา ชื่อว่าจั่งใดเนาะคุณนายเอ้ย
บอกชื่อเพิ่นนั่นล่ะ
น้องเอเนาะ หาได้เอิ้นหากันเนี่ย
ไปหาน้องอุ๋งอิ๋ง
จ้า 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 ขอบคุณมาก เดี๋ยวย่างหาพี่หาน้องอีกก่อน จ้า ข่อยหัวก็มาจากบ้าน ข่อยก็เลยบ่ได้คลิป มื้อนี้บ่ทันได้คลิปจักคลิป ก็เลยฟ้าวลงมา เครื่องรถบ่ทันได้ดับอยู่นั่น ใส่เกิบเหยียบสาดเพิ่นจะฮ้ายเอาบ่จัก โอ้ยเนาะ คือจะมาปูไว้โดนแล้วล่ะนี่
โอ้ยครับ ตั้งแต่บ่าย 3 โมง 4 โมง
บ่าย 3 โมง 4 โมง มีแต่ FC หล่าอุ๋งอิ๋งทั้งนั้นเลยนี่
ครับ
ครับ พี่น้อง เพราะว่าอีหล่าก็ ตอนนี้ก็สุขภาพกับเกี่ยวกับอากาศนี่ละ เออ เป็นเรื่อง เออ นั่นแหละ ก็ตะลุตน ตะลุตนอันแก่คือกันนั่นแหละครับ เพราะว่ามันใช้เสียงเนาะ มา มาครับ มา ใช้เสียงอาจจะแหบแห้งลงไปบ้าง แต่ว่าก็โดยว่าสปิริตเนาะ แต่ว่าก็ไม่เคยทิ้งงานนะ มาตลอด
บ่ให้เป๊ะปานนั้น
ครับ
แต่ลูกหลานฮ้องให้เป๊ะ
จ้า
ดึงเป้าแฮงๆ เด้อ
<laughs> ครับ เดือกอยู่เด้ สิร้องเพลงวิ่งเว้านั่น เดือกอยู่ อย่าฟ้าวเมือละกัน อยู่นำกันจนฮอดนาทีสุดท้าย สวัสดีครับ หัวกะมาติ สาดสิพอกันนั่งบ่ละบาดเนี่ย คือมีอยู่สองผืน คนเจ็ดคนแปดคน จ้า สวัสดีครับ
เจ้า สวัสดีครับ เจ้าลูกสาวยังมาไหวบ่มื้อเนี่ย เสียง
ไหว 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 มา
เบิ่ง มา หน้าตาสดชื่นดีนะ ครับ มันแรงเลย
มาคือเก่า มาคือเก่า บ่ถิ่มงาน สปิริตดีหลาย อีหล่าอุ๋งอิ๋ง จ้าแม่ เพิ่นมีขายตัว
เมื่อคืน
มีเดี๋ยวเพิ่นสิมาเพิ่นสิตั้งขายอยู่นี่ล่ะนี่
บอกว่ามาปูไว้ทาน
สาดสาด
คืนนี้เบิ่ง
มันบ่พอกันนั่งแน่นบ่
ลองมาได้
ครับลองมาได้
ลองมาได้
เออนั่นแหละ
โอ้ยขึ้นบ้านใหม่ก็จะสนุกเนาะ
ครับสนุกอยู่ม่วนอยู่แม่เอ้ยจ้า
ได้หลาย
อันนี้มาจากคนอีหยังเสาบัง นี่ติพื้นนี่ติบ่บังดอกบ่บังดอกพอดีล่ะ
บังมันบ่เป็นหยังดอกเอ้ยบังก็บ่เป็นดอก
แม่นบ่มาไกลบ่บ้านมาไกลบ่
อยู่วัดตะแบกเทพสถิต
โอ้มาวัดตะแบกเทพสถิต
แต่ว่าเพิ่งนี่แหละอันนี้อยู่ไอ้หนองแวงบำเด็ดพุ่นเลยเหรอเนี่ยสวยบ่
สวย
พักบันไดพักบันไดอยู่ไกลๆกันมาโทรศัพท์ตาโหลนหมดแล้ว
เจ้
นี่แหละเพื่อแรกที่ได้
เออเอาเดี๋ยวเดินชมหลาย ๆ ที่ก่อน เดี๋ยวเขาสิมาขายสาดดอกจังหามาเพิ่ม ครับ นี่แหละพี่น้องครับ เบิ่งบรรยากาศข้าวแรงแล้วครับพี่น้องครับ เวทีกะสิเสร็จสิ้นแล้วล่ะ แต่ว่า FC เพิ่นมาปูสาดตั้งแต่วีแต่เว้นมาจับจองไว้สวัสดีครับสวัสดีครับ มาแต่ไสนอบ้านอยู่นี่เนาะโอ้ยบุญอ่ะ เอาน้ำมาเต็งไว้ ได้กินพร้อม มีประโยชน์เต็งไว้พร้อมสวัสดีจ้า โอ้ย เอาโหลดตามสบายแม่มาแต่ใส่ในบ้านได้นี่
มาจากกาฬสินธุ์
คือมาไก่แท้
มาจากอำเภอพะ
สิไปทั้งบุญอยู่แหม่สิได้ไปทั้งบุญอยู่เด้
ไม่รู้ว่าผู้ใดไม่รู้ว่าเป็นผู้ใด
ครับสวัสดีจ้ะสวัสดีสวัสดีทุกคน จ้าสวัสดีจ้ะ
แล้วอยู่เป็นบางทีคือเก่งคือไม่ใช่อย่างนี้เก่งคือหล่ออยู่จากขมวด
มันเป็นจังไหนครับ บัตรผ่านประตูจักบาท
ยังไม่ได้เสียแต่เนี่ยเขาจะไล่เทออกมาเนี่ย
บ่ โอ้เขายังไม่ทันได้เก็บเป็นบ่เก็บตอนออกก็ได้ดอกให้คนเต็มเลยจังค่อยประกาศเก็บข้าวออกบัตรเดี๋ยวระวังรถสิเลี้ยวเด้อครับเลี้ยวใส่บุนี่ครับออกไกลๆเด้อมันโค้งไกลเด้มันโค้งไกลอยู่ ระวังฝั่งนั่นเด้อ ระวังฝั่งนั่นเด้อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เจอแล้ว เจอแล้ว เจออีหล่าแล้ว
จ้า สวัสดี สวัสดีทุกๆ คน
สวัสดีค่ะ
มาไกลบ่ สวัสดีครับ
อยู่บำเหน็จนี่แหละค่ะ
นี่ มาอยู่บำเหน็จนี่แหละติ มาปูสาดไว้
รอจะโดนจะจ้ะ
เนี่ย เออ เดี๋ยวเจอกันหน้าเวทีเด้อ ครับ ยังครับ ก็ดีขึ้น ดีขึ้น เออ จ้ะ นี่แหละพี่น้องนะครับ ความฮักความแพงมีต่ออีหล่า ผู้ใดก็เอิ้นหาแต่อีหล่าอุ๋งอิ๋ง เป็นห่วงเป็นใยสุขภาพ ครับผม เอา จั่งใดก็ได้ ส่งกำลังแรงใจ บ่ว่าพี่น้องสิอยู่แห่งหนตำบลใดนะครับ ส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ลูกสาวหล่าของทุกๆ คนนะครับ เด็กคนนี้เป็นมากกว่าคำว่าศิลปินเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ผมผู้หนึ่งกะฮักกะแพงบ่ต่างกันจากพี่น้อง FC ทุกๆ คนดอกนะครับ สนามกว้างขวางครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ครับ มาพบมาพ้อกันเด้อพี่น้องเด้อ พุ้นละ เพราะว่าเวทีก็ไฟยังบ่ทันได้ติดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเดินทางมาไกลหลายครับ ใช้เวลาเดินทางมา ทีมงานก็ขะมักเขม้นในการติดตั้งนั่นแหละพี่น้อง จักหน่อยก็เสร็จดอกพี่น้องครับ เนาะ อ่ะ เอาไว้ส่ำนี้ ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ จ้า
ไอ้มอด
ครับผม
คำมอดแม่
สวัสดี สวัสดี
มารูปน้ำเนี่ย มันอยู่นี่โดนแล้ว จักเดือนแล้วเจ้า
หลายเดือนละ
เนาะ
3 เดือน 4 เดือนละ
ติดตามอยู่ พอดีหยุดปีใหม่มานี่มา ฉันได้ไปเฮ็ดบ้าน
ครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเจอกันหน้าเวทีเด้อ
จ้า ว่าอยู่เจอไหมเนาะ
เอา คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้องครับ จั่งค่อยพบพ้อกันในคลิปต่อไปกับคำมอดลำเพลิน Official เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้พาพี่น้องมายามพี่ยามน้องอยู่ทางล่าง ก่อนที่จะทำการแสดง ขอบคุณมากครับพี่แม่ ทุกๆ ท่าน ทุกๆ ท่าน ขอบคุณมากครับ ปิดคลิปก็เด้อ ครับผม มาแลงพ้อกันครับผม อำเภอบำเหน็จณรงค์ จังหวัดชัยภูมิ สวัสดีครับ